สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ชม ไป1วันนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้ฝนตกปรอยๆทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกที่เป็นละอองเล็กๆนะคะ ไม่ถึงกับเป็นเม็ดนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นละอองฝนนะคะ เหมือนเวลาเราฉีดน้ำรีดผ้านะคะ ที่จะฟุ้งกระจายออกมาแบบนั้นนะคะ วันนี้อากาศ อึมครึมทั้งวันเลยนะคะ มาดูบอนสีว่าเขาจะเป็นยังไง เขาอยู่ในตู้นะคะ เขาไม่เจออากาศเย็น ในตู้ก็จะมี ความ ร้อนอยู่นะคะ ก็ยังสดใสสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชม รอบๆ ต้นนี้นะคะ ไม่มีการแทงหลอดแล้วนะคะ อาจจะลงหัว ถ้าลงหัวเขาต้องทิ้งใบแน่ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้ปกติกลางใบปุ๊บ หลอดเขาจะแทงออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูอีก ดูก่อน ว่า จะมีการแทงหลอดไหม ถ้าไม่มีการแทงหลอดนะคะ สันนิษฐานได้เลยว่า จะ ลงหัวนะคะ แล้วจะขึ้นใบใหม่ เขาเรียกอะไรนะ แตกหน่อนะคะ จะมีการแตกหน่อ แต่ว่าชายชลนี่ แตกหน่อยากนะคะ เลี้ยงมานานแล้ว ถ้าเป็นต้นอื่นนี่ ถ้าเลี้ยงมานานแล้วนี่ แตกหน่อให้เห็นละ แต่ชายชลต้นนี้ก็ยังเหมือนเดิม อ้าว เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาอัปเดตให้ ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากไม่ได้ถ่ายไปนานเลยนะคะ ต้นนี้ มี4ใบแล้วนะคะ เทพอักษรานะคะ มี4ใบแล้ว ดูใบของเขาใบล่าสุด ถ้ามีสีเขียวเยอะเขาจะใบโตสังเกตได้เลยนะคะ นี่ใบนี้ก็จะโต ใบนี้กับใบล่าสุดพอๆกันเลย ความด่าง ความขาวของเขานะคะ นี่ใบแรกเขาที่รับมา ใบที่หนึ่ง ใบนี้ ใบที่สอง เห็นไหมคะ ความสวยงาม มาใบนี้ ใบที่สาม ใบที่สี่ ก็ยังดีนะคะ มีขาวปนมาอยู่ แต่เขาก็มีขาว ระเรื่อตรงกลางใบนะคะ เป็นแบบว่าขาวไปถึงปลายใบนิดๆ แต่จะไม่ขาวเยอะเหมือนใบที่หนึ่งกับใบที่สองนะคะ ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะคะ เขายังมี ความป้าย มีความสวยงาม โตเร็วนะคะ ชอบมากต้นนี้ เดี๋ยวมาดูต้นถัดมาเลยค่ะ เอาต้นถัดมา ต้นนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ ชมหลายวันแล้วนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ การเจริญเติบโต นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ม้วนหลอดใหม่ออกมาแล้ว ศิลาหุ้มทอง สวยนะคะ ได้มา2ใบกับอีก1หลอด ตอนนี้5ใบแล้ว ใบเริ่มโตเริ่มสูงขึ้นนะคะ ต้นนี้ได้มาเนาะ ตอนซื้อมาราคา 1,500 บาทนะคะ ตอนนี้เขาโตขึ้นแล้วนะคะ ใครดูคลิปก่อนๆได้มาตอนแรกๆก็จะต้นเล็กหน่อย ตอนนี้โตแล้ว ศิลาหุ้มทอง นี่ค่ะ หน้าเขาจะสวยประมาณนี้นะคะ มีเม็ดสีขาวลอย พื้นก็จะเป็นสี เม็ดมะขามนะคะ ออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาล แล้วก็มีเขียวปนที่หูนะคะ นี่ค่ะ ใบใหม่ออกมานะคะ ก็จะสียังไม่เข้ม สีออก เทาๆนะคะ ยังไม่สีเข้ม ยังไม่สีน้ำตาล เม็ดมะขามเหมือนใบโตเขา แต่ก็มีเม็ดสีขาวอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็5ใบแล้วนะคะ จะดูว่าเขาจะทิ้งใบไหม ถ้าหลอดใหม่ออกมา การทิ้งใบเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตามชม เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ได้ชมกัน ให้หายคิดถึงนะคะ แล้วก็มาดูตัวถัดมานี่เลยค่ะ ตัวนี้ตัว ราคานี่แรงสุดแล้วที่สวน ก็มีต้นนี้แหละค่ะ ราคาแรงสุด ที่ซื้อมานี่ค่ะ ก็ถ่ายให้ชมวันก่อนเนาะ วันก่อนก็นี่ ออกมานี่ นี่เห็นไหมคะกำลังม้วนหลอดออกมาอีกแล้ว โตเร็วมาก ดู การเจริญเติบโตของเขาบอนสีก็แบบนี้แหละค่ะ ดูใบนี้นะคะ ออกมาเขาจะ เม็ดสีแดง ใบนี้ก็จะใบโตหน่อย ใบนี้ติดมาตอนซื้อนะคะ ใบนี้ ส่วนใบนี้ มาขึ้นใหม่ หลังจากซื้อมาแล้ว หลอดนี้ก็กำลังจะม้วนออกมานะคะ จะดูว่าเขามีกี่ใบเขาถึงจะทิ้งใบเนาะ ธาตุบางแก้วนะคะ ราคาก็ยังแรงอยู่นะคะ ราคายังแรงอยู่ ตอนนี้เราก็ได้ใบเพิ่มมาแล้ว ความสวยของใบ ธาตุบางแก้ว อ้าว นี่ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ชมก็มี มาดูการเปลี่ยนแปลงของบอนสีเนาะ การเจริญเติบโตของเขาว่า ต้นไหน เขามีการเจริญเติบโตเร็ว ก็ถ่ายให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่าย การเจริญเติบโตของบอนสีต้นอื่นให้ชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ